ที่มันไปขึ้นสมองออก
ไม่เป็นไรไม่
ถ้ามันออกออกสมองมันจะออกแถวจอมประสาททั้งหมดมันก็จะหาย
สมอง
ผู้ป่วยก็จะดีขึ้น ทีนี้ว่าเวลานั้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ค่อยมาแก้ที่ ขาก่อน จำไว้นะคนป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตทำให้ทำยังไงก็ได้ให้เขาเดินได้ก่อน
อืม
มือค่อยมาแก้ทีหลังเข้าใจไหม ถ้าเอามือก่อนขาขาเดินไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ดังนั้นเราก็ค่อยไปแก้ขา เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราซ้อมตัวช่วงแรกก่อน ที่ที่สามเส้นเป็นสามเส้นตายกดตัวนี้ก่อน แล้วก็เสร็จแล้วก็ กดยืดลงไปเท้า เราที่เมื่อกี้สอนให้ ลองกดดูว่าลมออกไหม ตอนนี้อยากให้ฝึกเพราะว่าพอเรากดท้องได้ เราต้องใช้ศอกให้ให้มากที่สุดเพื่ออะไร เพื่อเกิดความชำนาญ พอเกิดชำนาญชำนาญแล้วเราจะรู้ว่าเราจะลงน้ำหนักประมาณไหนเพื่อขับลมออกเพราะว่าแต่ละคน
อืม
พี่นนท์ทำให้หนู
ผนังท้องไม่เท่ากันนะ
อืม
ไปเจอเอาคนที่ท้องเป็นกะละมังเนี่ยทำไงทีนี้ เออเหนื่อยนะ
ไอ้ที่
เจอเอาท้องใหญ่ๆแล้วแน่นๆตึงๆแต่ผมเอาลงหมดอะแต่ว่าต้องเลาะออกก่อน
ไอ้ที่แน่นๆน่ะยากมาก
อันดับแรกเลยเลาะแถวนี้ออกก่อน
อ่า
เพื่อให้ลมมันออกไปส่วนหนึ่งก่อน มันจะได้หย่อน เพราะข้างล่างหย่อนตัวนี้ก็จะแบะลง
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตัวไตและไส้มันล้างขึ้นมาหมดแล้วอะ
อ่า
ทีนี้ยิ่งไปคนที่ลำไส้พองด้วย โอ้โห เหนื่อยสองเท่า
อ่า
ถ้าลำไส้พองมันก็ไปเบียดอะไรเบียดสายรัดไส้แต่ละไส้ก็เบียดข้างล่างอีกเนี่ยเห็นไหม
อืม
แต่ว่าเรารู้แล้วว่าถ้าเราจะแก้พวกเถาดานทั้งหลายเนี่ย เราแก้ตัวนี้ออกก็สายแต่ละชนิดก็จะออกไปด้วย
อืม
มันช่วยมันช่วยโดยปริยายเลย เท่ากับว่าผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งยามากมาย ใช่ไหมล่ะ เราก็คือคือใช้วิธีเนี้ยมันจะช่วยได้เยอะ เพราะที่ลองมาเนี่ยปรากฏว่า อาการที่เขาเป็นเรื้อรังมาเป็นสิบยี่สิบปีกระเตื้องขึ้นหมด ที่ผ่านมานะ คือส่วนใหญ่ทุกคนเรียกว่า ญาติพี่น้องสงสัยว่า เอ้าเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ทำไมดีขึ้นอะไรเงี้ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจุดตัวนี้ก่อนนะ เอาจุด สายศูนย์นี่ก่อน
ซี่โครง
ตรงนี้ไม่ต้องกดนะ
ค่ะ
ตัวนี้ให้รู้ว่าเวลากดตัวนี้แล้วมันจะย้อนกลับมาแล้วสามเส้นนี้จะไปพร้อมกัน จะไปเขาจะวิ่งพร้อมกันสามเส้นเลย
อืม
ตัวนี้ห้ามกด
อันนี้ไปข้างหน้าอันนี้วิ่ง
มีมีตัวนี้เขาจะแยกต่างหาก
ข้างหลัง
เพื่อไปดึงลมที่ศีรษะลงออกมาเข้าใจไหม
ไอ้ไอ้ไอ้สามเส้นพร้อมกันไปด้านด้านไหนครับอาจารย์
ไปด้านหลังไปไปที่ก้านสมองเลย
ก็คือพร้อมขึ้นพร้อมกันเลย
ใช่ใช่
อ๋อแต่ถ้าเรากดนี้จุดเดียวมันถึงจะค่อยอ้อมใช่ไหมครับ
มามันมันอ้อมอ้อมมันตรงนี้มันมันอ้อมไปไปอยู่แล้ว
อ๋อ
เริ่มขั้นไหนดีคะอาจารย์
มันไปอยู่แล้วมันแยกคือคือพูดง่ายว่า พอมันมาใช่ไหมตัวนี้มันจะแยกขึ้น
ที่ กดที่ตรง
อ่า ตัวนี้ตรงนะสมมติถ้าเราดูอย่างนี้นะตัวนี้มันก็จะตรงตรงขึ้น
อ๋อคือมันก็ไปของมันอยู่แล้ว
คอ ตัวนี้ตรงไปอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันจะแยกของมันโดยปริยาย
อ๋อ
ถ้าเริ่มซ้ายก่อนดีไหมคะ
กดจุดเดียวมันก็ไปทั้งคู่
อ๋อไม่เนี่ยกดจุด
พี่นวล
เออ กดแค่จุดนี้จุดเดียว
แล้วข้างล่าง
จุดนี้เออ
จุดไหนที่ผมไม่ต้องกดนะคะ
แล้วก็มาล่างสามนิ้วแล้วก็มาบนสาม
สองจุดนี้ไม่ต้องกด
อ๋อเส้นสูงกับเส้นกลาง
นิ้ว
ไม่ใช่
อันนั้นเพื่อนทำ
ที่เหลือก็คือกดหมด
เออ
ทำแผลให้ดูว่ามันจะไปรวมกับเข้ากับอะไร
กดกี่นิ้ว
อืม กดสามนิ้ว
สามนิ้วเลย
มาประตูมาแล้วเหรอ